สวัสดีครับ FC ฮานอยที่รักทุกท่านครับ FC พอพารวยทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยและลาวพัฒนานะครับ พบกันทุกวันครับไม่มีเว้นวันหยุดรัฐไม่มีเว้นวันหยุดราชการเลยทีเดียวเนาะ ก่อนอื่นต้องขออภัยนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันที่ผ่านมาไม่ลงคลิปเนาะพอดีทางแอดมินติดภารกิจนะครับงานขาวดำใน หมู่บ้านเนาะก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็กลับมา ให้แนวทางกันเช่นเคยเนาะสำหรับ 2 วันที่ผ่านมาก็ในกลุ่ม VIP หรือจะเป็นทางกลุ่มในเฟซก็ดีนะครับก็ยังให้แนวทางอยู่เนาะ ยังไงก็ เฮงก็ปังกันไปนะครับ ก่อนจะพบแนวทางเรามาสรุปแนวทางของวันที่ 9 ที่ผ่านมาครับ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะครับบน มา เบิ้ลหน้านะครับ665นะครับล่างมา94นะครับ665นะครับ เด่น5ก็ทำงานอยู่นะ65นะครับ65ก็มาตัวตรงนอกตารางนะครับที่ให้ตัวเน้นได้เลยนะครับ ตรงๆเลยเนาะเน้นให้ด้วยนะครับ ส่วนล่าง94นะครับก็มาตัวกลับ49ตัวเน้นตัวนี้ให้เลยเนาะ นะครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนมา243ล่างมา51นะครับ243ครับ4มานะครับ43ตัวตรงด้วยนะครับมาตัวที่เน้นให้ด้วยนะฮะ มาที่ตัวเน้นให้เลยนะครับ ส่วนล่างนะครับ51นะครับ51ก็มาตัวเน้น15ตัวกลับเนาะ นะครับก็2เด้งเลยนะครับ ล่างบนล่างบนเนาะ ถัดมาเป็นฮานอยปกติครับ บนมา498นะครับล่างมา77ครับสายเบิ้ลแม่ พลาดนะครับให้66มา77เนาะ ให้เบิ้ล66มา77นะครับ เด่น8ครับทำงานอยู่นะ <coughs> เด่น8ทำงานก็คือ98นะครับ มาตัวกลับนะครับ98สำหรับสายรูดก็เฮงก็ปังไปนะครับ ปิดท้ายด้วยฮานอย VIP นะครับ บนมา013นะครับล่างมา14พลาดเป้าครับ ให้15มา14 <coughs> ขออภัยครับ ให้ 15 มา 14 แม่ 1ทำงานนะครับ สายรูด แต่เจาะไม่ผ่านนะครับ VIP ก็หลุดไปนะครับ ปิดท้ายด้วย 2 ทุ่มนะครับ สาวสองฝั่งโค้งลาวพัฒนานะครับ 2622 นะครับ 4 ตัวล่าง 26นะให้ 16 มา 26 พระเจ้านะครับ มันเป็นซะอย่างนี้นะฮะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับลาวนี่ยังเจาะไม่ทะลุนะครับ ลาวก็หลุดไปนะครับ ลาวนี่ยากจริงๆนะฮะไม่มีสูตรเฉพาะตัวมันนะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแอดจับเลขไหลให้แทงนะครับ ก็มีเข้าบ้างหลุดเยอะแล้วก็เข้านะครับ แต่มันมักจะมาตอนเผลอเนาะลาวนะครับ ยังไงก็ฝาก ตามแต่พอดีนะครับสำหรับลาวให้แนวทางถ้าตรงกับเจ้าอื่นหรือเจ้าแม่ต่างๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าวันไหนที่แอดมั่นใจหรืออะไรยังไงก็จะฟันตรงๆให้เนาะสำหรับลาวก็จะบอกเลยว่าตัวนี้ตัวนี้เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ฮานอยเนาะ แล้วก็ลาวทุกท่านนะครับที่เฮงที่ปังในรอบวันที่ 9 นะครับ มาพบกันในรอบวันที่ 10 นะครับวันพฤหัสที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ก็ <coughs> หวยวันพฤหัสนะครับ <coughs> ยังไงก็ฝากไว้นะครับชื่นชอบก็อย่าลืม นะครับ เลขสูตรจับวินได้เหมือนเดิมนะฮะ เบิ้ลก็วางให้ 3 ชุดเบิ้ลมาแทบทุกวันเลยนะฮะช่วงนี้ต้องระวังดีๆเด่น รอบก็ให้นะครับตามนี้เลยนะครับ ตัวที่คาดว่าจะมาตัวที่มีแนวโน้มสูงก็ ติ๊กให้เน้นให้นะครับแต่ยังไงก็ใช้ดุลพินิจของท่านดูนะครับ ตัวที่ชื่นชอบอาจจะไปตรงกับเจ้าอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองดูนะครับ ยังไงก็ตามแต่พอดีนะฮะก็ขอให้เฮงให้ปังทุกรอบแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะฮะ สำหรับ เด่นรอบเนี่ยมาทุกวันนะฮะตอนเนี้ย จับคู่ได้เลยนะครับมาทุกวันเลยเนาะอย่างเมื่อวานนี้ก็9 9449 นี่ก็มานี่อยู่ในนี่นะอยู่ในชุดเด่นเนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับนะ ยังไงก็ติดตามกันไปนะครับ ในรอบวันที่ 10 นี้น่าจะเป็นเลขหามกับเลขเบิ้ลหน้าเนาะ หรือแม้กระทั่งเรียงเนาะนะครับ ยังไงก็ใช้ดุลพินิจแล้วกันครับขอบคุณทุกยอดไลค์ครับขอบคุณทุก FC ที่ติดตามในพอพารวยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับถูกหวยรวยเงินทุกคนทุกคนนะครับเด้อขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกเงินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ